เอาละใกล้วันคริสต์มาสเข้ามาทุกทีแล้ว ดูบรรยากาศสุดจะคริสต์มาสเลยและชุดเราก็คริสต์มาสมากๆเลยเปลี่ยนชุดใหม่เลยเนี่ยปกติแต่งชุดเอลใช่ไหมวันนี้ก็แบบ ขอขายสวยนิดนึงจ้าทุกคนแล้วนี่ก็มีเพื่อนๆตามมาเล่นกับเราด้วยในวันนี้อ่ะ ไปเลยดีกว่านี่เป็นดินแดน ที่สุดที่คิดว่าโอ้ welcome we need to save Santa หรอ อ๋อ ได้เลยเราต้องเข้าไปช่วยซานต้าเหรอเนี่ยดูเหมือนว่าจะเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นอีกแล้วนะ โอ้อันนี้อะไรเนี่ยเดี๋ยวนะกลัวสะดุดลื่นจังเห็นทุกคนกระโดดข้ามเรากระโดดข้ามไปด้วยดีกว่าดูเพื่อนๆตามมาช่วยคุณซานต้าสินะเนี่ยเราเพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับคุณซานต้าอีกแล้วเนี่ยแหม การเป็นคุณซานต้านี่มันช่างเหนื่อยยากจริงๆนะโอ้ โอ้พื้นแยกหมดเลยนะหรือว่าจะมีแผ่นดินไหวกันนะ เหมือนว่ารอบที่แล้วเนี่ยเราเคยไปช่วยคุณซานต้ามาแล้วนะแต่ว่า ยังไม่ปลอดภัยอีกเหรอคุณซานต้าคุณซานต้าอาจจะเครียดหนักนะในช่วงนี้จะต้องช่วยส่งของขวัญให้เด็กทั่วโลกเลยโอ้ยน่าจะต้องแบบว่าเหนื่อยมากแน่ๆเลยคุณซานต้าอะ เอ้าไม่น่าเลยเผลอเหยียบอะไรเข้าเนี่ยแล้วก็มีคนลื่นเหมือนเราเลยน่าจะเป็นหิมะหรือเปล่านะ ลื่นลื่นลื่นหิมะทุกคนระวังนะ เพื่อนๆระวังด้วยนะระวังลื่นหิมะ แล้วทำไมหิมะถึงเข้ามาอยู่ในนี้ได้ล่ะเนี่ย โอ้ นี่คือที่ที่เอาไว้ผลิตของขวัญสำหรับส่งให้เด็กๆทั่วโลก โอ้เราต้องไปทางนี้เหรอฮึบโอ้โอ้ด้านหน้ามีหลุมด้วย โอ้ยเกือบตกแล้วเพื่อนๆ เพื่อนๆระวังนะ โอ้โอ้ว้าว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 เกือบไปไปทางนี้เหรอไป อ่ะ นี่เหรอว้า โอ้ยหล่นลงมาข้างล่างเลยเพื่อนๆเป็นไรไหม น่าจะไม่เป็นไรกันนะโอเคไปกัน เราต้องตามหาคุณซานต้าให้เจอให้ได้เราต้องรู้ให้ได้เลยนะว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณซานต้า ป้า เพื่อนๆรีบตามมาเร็วนะอันนี้คืออะไรอ่ะ ว้า ลื่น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  โอ้ยน่าจะเผลอเหยียบริบบิ้นที่เอาไว้ผูกกล่องของเข้านะ ลื่นเลยอ่ะ อ่ะไปกันต่อต้องระวัง ต้องระวัง ต้อง ระวัง ต้องระวังมากๆเลยนะ โอ้ยดูเพื่อนๆเก่งมากเลย ไอ้ โอ้ตุ๊กตาตัวยักษ์มากเลยนี่เป็นของขวัญขนาดยักษ์เหรอเอ๊ะหรือว่าตัวเราจะหดลงอีกแล้วนะ โอ้ โอ้ นี่เดินตรงนี้ได้ไหมได้ด้วยโอ้นี่คุณเอลยักษ์อีกแล้วเหรอคุณเอล อ๋อให้เราเข้าไปข้างในนี้เหรอ เข้าไปในกล่องของขวัญเหรอโอ้จะเป็นอะไรไหมเนี่ยถ้าเข้าไปแล้วอ่ะ ลองเข้าไปดูนะ เอ๊ะ โอ้นี่คือของขวัญเหรอโอ้โอ้โอ้อุ๊ยทุกคนระวังนะมันมีน้ำมีคนตกลงไปในน้ำแล้วด้วยเธอว่ายน้ำขึ้นมาเร็ว ฮึบโอ้ย อะ <laughs> หัวชนขอบก็เลยสะดุดล้มเลย ฮิตแม่งใหญ่จังวะอะ <laughs> เย้โอเคไปกันต่อดีกว่าโอ้เราต้องปีนไอ้เจ้านี่ไปเหรอโอ้โหเล็กมากเลยอะเพื่อนระวังตกเพื่อน โอ้ยเพื่อนคนนี้เก่งมากเลยนะเนี่ยเขาไปไวมากเลยอะเอาไปไปเร็วไปเร็วไปเร็ว อุ้ยรอเราด้วย แก๊งช่วยเหลือคุณซานต้านะ <laughs> พี่ฟ้าสู้สู้ โอ้นั่นซานต้านี่ โหตัวใหญ่ยักษ์มากเลย ดูสิอุ้ยทุกคนเป็นอะไรไปอ่ะเอ้ยไม่นะไม่ไม่ทุกคน โอ้เดี๋ยวทำไมเราเข้ามาอยู่ในปากคุณซานต้าอีกแล้วล่ะเนี่ยมันคุ้นๆหรือเปล่า อ๋อ โอ้ นี่เราต้องไปให้ถึงหัวใจของคุณซานต้านะ หรือว่าคุณซานต้าเป็นโรคหัวใจเหรออ้าจมน้ำ <laughs> คุณซานต้า ป่วยแน่ๆเลย ต้องไปให้ถึงหัวใจของคุณซานต้านะช่วยเหลือหัวใจของคุณซานต้าที่เจ็บปวดไงเล่าโห โหอะไรเนี่ย โอ้ยทุกคน ระวังระวังจะโดนไอ้เจ้านี่ทับเราอุ้ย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  อุ้ยค่อยๆไปนะค่อยๆไปมาเร็วมาเร็ว อันนี้อ่ะมันไปเร็ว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 วิ่ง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  โอ้โอ้ยเกือบไปนี่อะไรเนี่ย อันนี้เป็นกระเพาะของคุณซานต้าหรือเปล่าทำไมมีแต่ขนมอ่ะ ไม่มีข้าวเลยหรอคุณซานต้าต้องกินข้าวนะคะ เพื่อนๆพยายามอย่างหนักเลย และนี่ ดูเหมือนว่าเราจะมาถึงหัวใจของคุณซานต้าที่ว่าแล้วนะ นี่มาเร็วทุกคนรีบไป อ่ะ <laughs> สะดุดล้มอีกแล้วไม่เห็น เอ้ยนี่หรอต้องขึ้นไปทางนี้สินะ อุ้ยแล้วน้ำสีเขียวนี่คืออะไรอ่ะฮะใช่น้ำย่อยหรือเปล่าอู้ ไอ้นี่เราเข้ามาในหัวใจของคุณซานต้านะดูสิมีแต่น้ำแข็งเต็มไปหมดเลย โอ้ คุณซานต้าต้องป่วย หนักแน่นอนหัวใจที่เย็นชานี้อะไรเนี่ย <laughs> หัวใจของคุณซานต้าถูกสาปให้เป็นน้ำแข็งทุกคน โอ้ นี่เรากำลังจะทำอะไรกันนะ เราต้องแบบว่าเป็นคุณหมอให้คุณซานต้าหรือเปล่า นี่หรอ โอ้ยเพื่อนๆระวัง ไปกันไปกัน ไปเลยไปเลยทุกคน เย้มาถึงแล้ว โอ้ ข้างใน มีกลไกที่น่าสนใจมากเลยนะ ฮึบอ้า จมน้ำ เอ๊ะ มีคุณเอลอยู่ด้านหน้าหนึ่งคน อะ ทุกคนรอเราด้วย อ้าว ให้เราไปกดปุ่มอันนี้เหรอ ได้เลย ถ้าเพื่อช่วยหัวใจของคุณซานต้าแล้วเราก็เรายินดี มันคือปุ่มที่จะช่วยรักษาคุณซานต้าได้ใช่ไหม ใช่ไหมคุณเอล โอ้ยต้องระวังไม่ให้ตกลงไปนะ อ๋อ นี่ไง เป็นปุ่มละลายน้ำแข็งเหมือนช่องฟรีซหรือปะช่องฟรีซตู้เย็นที่บ้านเราอะไรอย่างเงี้ย เวลาละลายน้ำแข็งก็ต้องมากดปุ่มละลายอะ <laughs> เพื่อนๆ <laughs> เราเถอะตกลงมาอีกแล้ว โอ้ ต้องไปทางนั้นสินะ เหมือนจะมีประตูบางอย่างเปิดออกมา ต้องรีบไปกันแล้ว ไปเร็วทุกคน โอ้ ที่นี่ โอ้ โอเค เราจะต้องออกไปจากประตูนะ เราต้องหาประตูให้เจอเพื่อออกไปจากที่นี่ อุ้ยเพื่อนระวัง เอ๊ะ เพื่อนๆคนอื่นหายไปไหนกันหมดล่ะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะ ไปเร็ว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 รีบวิ่งรีบวิ่ง เย้ โอ้เพื่อนเพื่อนล้ม เพื่อนหกล้ม โอ้เพื่อนๆอยู่ด้านล่าง รีบมานะรีบตามมาเร็วทุกคน โอ้ นี่เราออกมาข้างนอกได้แล้วเหรอ เราออกมาจากตัวของคุณซานต้าได้แล้วสินะ นี่เราอยู่ข้างนอกเลยอย่างนั้นเหรอ ทำยังไงดีต้องไปทางไหนต่อนะ ไปทางนู้น โอ้ยทำไมสะพานเขาไม่ทำไม้ให้มันครบๆล่ะเนี่ย ฮะ มันข้ามยากรู้ไหมแบบเนี้ย ฮึบ เออ นั่นไงเห็นไหม เย้ ข้ามมาได้แล้ว เอาละไปกันต่อเถอะทุกคน โห นี่เราต้องไต่เชือกอีกแล้วเหรอ โอ้ย เป็นนักกีฬาไต่เชือกได้เลยนะแบบนี้ แข่งโอลิมปิกนะ แข่งโอลิมปิก โอ้ มาถึงต้นไม้ ต้นคริสต์มาสยักษ์ โอ้ ดูต้นใหญ่มากเลย เอาลืมเหยียบลืมเหยียบ เราต้องปีนขึ้นไปบนนี้เหรอ เอ๊ะ มันคุ้นๆนะ เหมือนตอนที่เราไปโรงงานของคุณซานต้าเลยอะ ฮึบ โอ้ เพื่อนตกลงไปแล้ว โอ้ย เราต้องระวังแล้วแหละ เพื่อไม่ให้ตกลงไปเหมือนเพื่อน ฮึบ ฮึบ โอ้ย มีจุดพัก มีจุดพัก ต้องปีนขึ้นไปสูงแค่ไหนเนี่ย ฮะ โอ้มีเพื่อนอยู่ด้านล่างอีกหนึ่งคนรีบตามขึ้นมาเร็วนะ โอ้ยปีนต้นคริสต์มาสยักษ์นี่มันยากจริงๆเลยโอ้ยเพื่อนยืนรอเลยอ่ะขอโทษนะขอโทษที่รอฉันมาแล้วทุกคน ไปกันต่อปะ ทางนี้หรอ ฮึบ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 โอ้โอ้โอ้ต้องค่อยๆเดินไปสินะระวังตกระวังตก ทุกคนคือค่อยๆกระดึบกระดึบกันไปเหมือนหนอนเลย <laughs> หนอนชาเขียว เย้มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาเร็วมาเร็วทุกคน ฮึบเย่เฮ้ยยายายา ฮึบโอ้ยมองไม่เห็นเลยอะทำไมเจ้าเถาวัลย์นี่บังหน้าฉันเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้า โอ้ย โอ้ย ต้องมากระดึบตรงนี้ใหม่เลยเหรอ รอด้วยรอด้วยเพื่อน แล้วทำไงต่อล่ะเนี่ยอ๋อปีนเจ้านี่เหรอโอเคโอเคไปกันไปกัน ฮึ โอ้ เราออกมาอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ my god <laughs> กระโดดลงน้ำเฉย เพื่อนๆอยู่ที่นั่นกันแล้วเหรอรอเราก่อนนะ ฮึบมาแล้ว ว้าในที่สุดเราก็ช่วยวันคริสต์มาสไป ได้สำเร็จเรียบร้อยนะคุณซานต้าก็ได้รับการช่วยเหลือทำให้คริสต์มาสของเราเกิดขึ้นได้ โดยไม่มีปัญหาแล้ว ว้ายอดเยี่ยมไปเลย เพื่อนๆทุกคนขอบคุณที่มาช่วยกันนะ